โอเคแม่วันนี้เราจะกินซาชิมิแบงแบงช่วยด้วยบ้านเราโดนปล้นโอ้ เอาไม่แม่โดนจ้วง หมูแกดูน่าอร่อยดีนี่เอามานี่เดี๋ยวนั่นข้าวเย็นกู และนั่นก็ทีวีกูโซฟากูผนังบ้านกู มา ไอ้ดำ <laughs> โอ้พระเจ้าช่วยด้วย
ข้าได้ยินเจ้าแบงค์
นั่นพ่อเหรอ
เออไม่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 แบงค์พ่ออยู่นี่นั่นไม่ใช่พ่อ
ข้าได้ยินคำเรียกร้องของเจ้า เพราะว่าข้า คือซูสเทพเจ้าใจดีแห่งโอลิมปัส
โอ้ท่านเทพซูสได้โปรดทำลายศัตรูข้าและชีวิตข้าเป็นของท่าน
ฮ่าฮ่าได้ แต่เจ้าจะต้องสร้างป้อมปราการและกองทัพที่คู่ควรกับซูสและในวันที่เจ้าต้องเผชิญหน้ากับศัตรูข้าจะช่วยเจ้าแก้แค้น
แต่ท่านซูสตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรเลยแล้วแบบนี้ผมจะเอาอะไรไปสร้างกองทัพล่ะ
ฮ่าฮ่าไม่ต้องห่วงขอแค่เจ้าศรัทธาในซูสและข้าจะโชว์ทางให้เจ้าเอง
พวกแกทำงานให้ซูส อ่าฮึบโอเคได้ของหมดแล้วรีบไปแล้วไปแล้ว
เอาทีวีฉันคืนมาไอ้พวกทุเรศ
โอ้วันตายแกใกล้มาถึงแล้วไอ้ชนหมา
เฮ้อปราสาทสวยดีนี่แบงค์ทีนี้เจ้าก็พร้อมที่จะแก้แค้นแล้ว
แต่ท่านซูสเรายังขาดเสบียงและอาวุธในการทำสงครามอยู่เลยนะท่าน
ฮ่าไม่ต้องห่วงเพราะห่างจากนี่ไปห้าร้อยเมตรมีหมู่บ้านแสนสงบที่เต็มไปด้วยอาหารเสบียงและทุกอย่างที่เจ้าต้องการ ไปปล้นมันซะ
แต่ซูสที่นั่นมีแต่ชาวบ้านบริสุทธิ์นะท่านถ้าจะให้แบงค์ไปปล้นชาวบ้านแบบนี้แบงค์ก็เลวไม่ต่างกับไอ้ที่ขับรถชนหมาแบงค์เลยนะ
แต่ซุสก็รอมานานแล้วเหมือนกันนะเมื่อไหร่แบงค์จะแก้แค้นสักที
ก็แบงค์บอกแล้วว่าแบงค์ยังไม่พร้อมอ่ะ
ถ้าแบงค์พูดแบบนี้สงสัยเราคงต้องมานั่งทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างเราแล้วล่ะแบงค์
ไม่เอาหน่าอย่างงอนแบงค์แบบนี้ดิซุดแบงค์ก็ยังรักและนับถือซุดไม่เคยเปลี่ยนนะ
อ๋อเหรอนั่นการปล้นสะดมเพื่อนข้างบ้านก็คงจะไม่ยากสักเท่าไหร่หรอกถ้าแบงค์ยังรักซูสอยู่นะ นั้นแบงค์ก็เลือกไปเลยแล้วกันว่าจะเลือกชาวบ้านเหม็นๆหรือว่าซูสเลือกให้ดีนะแบงค์
โอเคได้ของหมดแล้วไปเลยไปเลย
ทำไม โอ้ทำไม โอ้พระเจ้าช่วยด้วย
มันจะเป็นเว้ยแบงค์ มึงไม่ได้เลวมันไอ้ชนหมา มึงไม่ได้เลวมันไอ้ชนหมา อุ้ย เจ้าเป็นใครถึงบังอาจมาโจมตีเมืองข้า ไอ้ชั่วเจ้าอาจจะจำข้าไม่ได้ แต่ข้ายังจำเจ้าได้ไม่มีวันลืม โอเคถ้าเจ้าจำได้นั้นข้าชื่ออะไร ไอ้เหี้ย จะอะไรก็ช่างเถอะวันนี้มึงตายอ้า อ้า อ้า อ้าอ้า อ้า อ้า ฮ่าฮ่าฮ่ามันจบแล้ว ไม่หรอกมันยังไม่จบ อ้า โซสฟังเสียงผู้ศรัทธาและทำลายศัตรูข้า
โอ้ได้เลยแบงค์
นี่แหละที่จบแล้วของจริงไอ้ชนหมาพลังของพระเจ้าอยู่ฝั่งข้า ว้าวเดี๋ยวนายก็นับถือซุดเหมือนกันเหรอเออดีแล้วทำไมฉันก็ด้วย What the fuck โอ้ฉันจำได้ดีเลยต้องขุดเพชรปล้นบ้านคนอื่นกว่าซุดจะยอมให้รอยสักแบบนี้น่ะไม่ได้ดีกูนับถือซุดอยู่นะอ๋อได้ดีนั้นดูนะเอ้ยซุดฟังเสียงผู้ศรัทธาและทำลายศัตรูข้า อ้าวเฮ้ยซุดทำไมทำแบบนี้วะกูอุตส่าห์บูชามึงแทบตายทำไมไปช่วยมันล่ะ
ก็ก็แบงค์นับถือซุดซุดก็ช่วยไปแล้วไงแล้วเขาก็นับถือซุดซุดก็เลยช่วยเขาเหมือนกันซุดผิดอะไรอ่ะ
ก็ถ้ารู้ว่าไอ้เลวนี่มันนับถือซุดอยู่แล้วแบงค์จะได้ไปนับถือคนอื่นไงไม่ใช่มานับถือหลายๆคนแบบนี้อะซุดมันน่าเกลียดอ่ะ
ก็ก็เขาก็บูชาซุดแบงค์ก็บูชาซุดแล้วจะให้ซุดเลือกใครได้อะแบบนี้ซุดเลือกไม่ได้หรอก
งั้นแบบนี้แค่ใครมาบูชาซุดซุดก็ช่วยโอ้ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ ข้านับถือซุดคนเดียวโอ้
แกจำฉันได้ไหม แกปล้นสะดมบ้านฉัน
ฮ่าฮ่าเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่ากรรมตามสนอง
แกจำฉันได้ไหม ที่แกปล้นบ้านฉันน่ะแกปล้นไปหมดเลย จนฉันต้องอยู่รอดด้วยการฆ่าและปล้นเพื่อที่วันนี้ฉันจะได้โอ้
จำฉันได้ไหมที่แกปล้นอู
จำฉัน้ได้มา เอาทีวีกูคืนมา
ไอ้ไอ้คอยจัดการไปเลยแต่กูได้เลยนะกูนี่แหละนะ
จำกูได้ไหมจำไม่ได้ก็จำสิวายอย่าปล้นบ้าน อ๋อนี่มันวุ่นวายอะไรเนี่ยโซจัดการไอ้พวกโง่พวกนี้ให้หมดเลยไอ้ไอ้ไอ้โซอยู่ฝ่ายกูต่างหากไอ้โซทำลายไอ้ชนหมานี่ด้วยเลย
ได้
ทำลาย
โอเค
แล้ว
พวกมัน
จัดการ
ทำลาย
ให้หมดเลย
มาเลย
นี่เลยมัน
โซฉันนับถือ
ซูดปิ้วปิ้วปิ้ว
ปล้นบ้าน
ท่านมานาน
ถล่ม
กู
แล้วได้โปรดทำตามสัญญาที่ท่านพูดไป
แน่ๆเลย ใจสุดเลือกไงได้ทุกคนนับถือซูสุดเลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้ แต่คุณเลือกได้ Warrior of God เกมมือถือ Strategy สาม ดี ที่คุณจะต้องเลือกเทพเจ้าสร้างบ้านตีหมาและตีเพื่อนบ้านเพราะคุณมันเฮีย ดาวน์โหลดได้แล้วผ่านระบบ Android และ iOS